สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE อยู่กับ Channel ของ HARDWAREHOUSE เหมือนเดิมนะครับ และก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคย วันนี้พี่ดนัยจะมาขายของนิดนึงนะครับ พอดีมีรถเข็นรุ่นใหม่ๆของแบรนด์สตาเล่เข้ามา ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้ชมกันครับว่าสินค้าของสตาเล่น่าใช้แค่ไหน พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนไปชมนะครับดูประวัติของสตาเล่สักนิดหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ หลายๆคนมีการถกเถียงกันนะครับว่าสตาเล่มาจากประเทศไหน หลายคนก็บอกว่าแบรนด์เยอรมันหรือเปล่า บางท่านก็บอกว่ามาจากแบรนด์อิตาลี แต่จริงๆแล้วสตาเล่นะครับเป็นแบรนด์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ได้ก่อตั้งมายาวนานมากเลยนะครับ ตั้งแต่ปีคศ 1843 จนมาถึงทุกวันนี้นะครับแบรนด์สตาเล่เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีชื่อเสียงและมีการยอมรับอย่างมากมายในอุตสาหกรรมเครื่องมือไปทั่วโลกเรียบร้อยแล้วครับ มาเข้าเรื่องของเรากันได้แล้วครับ วันนี้พี่ดนัยจะพามาแนะนำรถเข็นของสตาเล่นะครับ สีเหลืองแบบนี้ที่ใช้งานง่ายกระทัดรัดสามารถพับเก็บได้ เน้นการใช้งานที่สะดวกสบายแล้วใช้งานขนของได้จริง บอกได้เลยว่าเป็นรถเข็นของยุคใหม่เลยก็ว่าได้ โดยวัสดุของรถเข็นเนี่ยเป็นอลูมิเนียมบวกเหล็กนะครับ แถมดีไซน์ก็ยังสวยงามอีกด้วย มีให้เลือกหลากหลายรุ่นอีกต่างหาก แม้แต่รถเข็นผักเนี่ยสตาเล่ก็ยังมีจำหน่ายนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นที่ขายดีกันก่อนนะครับ นั่นก็คือรุ่น FT 580 581 และก็ 582 นะครับ ส่วนการรองรับน้ำหนักเนี่ยก็ตามรุ่นเลยครับ ตั้งแต่ 70 โล 80 โล จนไปถึง 90 โลครับ นั่นก็คือรุ่น FT 582 นั่นเอง หน้าตาก็จะเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าจะรับน้ำหนักได้แตกต่างกันแค่นั้นเองครับ มาดูรุ่นแล้วก็สเปคกันนิดนึงนะครับ ตัวรองรับน้ำหนักได้ 90 โลเนี่ย คุณสมบัติของเขาก็จะเป็นรถเข็นแบบพับเก็บได้ เปิดใช้งานได้รวดเร็วนะครับ สะดวกต่อการใช้งาน โดยที่ขนาดเวลาเปิดออกมาใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ จะอยู่ที่ 50 คูณ 45 และก็คูณ 98 เซนติเมตรพี่ดนัยบอกได้เลยว่าเป็นขนาดที่กำลังน่าใช้งานพอดีเลยครับ โดยที่ฐานหลักขนาดบรรทุกของนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ 49 คูณ 28 เซนติเมตรนะครับ รองรับน้ำหนักด้วยขนาดของล้อเป็นแบบล้อ TPR นะครับ ขนาดอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตร บอกได้เลยครับ เป็นล้อที่ขนาดใหญ่พอสมควรเหมือนกัน รองรับได้น้ำหนักอยู่ถึง 90 กิโลนะครับสำหรับรถเข็นคันนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่พี่ดนัยชอบเป็นพิเศษนะครับ เป็นรถเข็นพับได้เหมือนกัน รุ่นอยู่ที่ FT 584 ตัวนี้จะรองรับน้ำหนักอยู่ที่ 60 กิโลกรัมนะครับ โดยที่ขนาดโดยรวมนะครับ ยาวกว้างสูงนี่จะอยู่ที่ 40 คูณ 40 แล้วก็สูงอยู่ที่ 102 เซนติเมตร เวลากางออกนะครับ ตรงแผ่นฐานที่ใส่ของเนี่ยจะอยู่ที่ 39 เซนติเมตรคูณ 29 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอรับน้ำหนัก และขนของได้เยอะพอสมควร แต่ที่ชอบสุดๆนะครับก็คือตัวล้อนี่แหละฮะใส่มาหลายล้อมากเลยนะครับ เป็นล้อโพลีสีดำพกพาไปไหนง่ายมากเลยครับ พับเก็บและก็ยกขึ้นเดินทางได้สะดวกเอาใส่ท้ายรถเดินทางไปนู่นไปนี่ขนของพี่ดนัยชอบรุ่นนี้มากครับ ที่ HARDWAREHOUSE ของเรามีจำหน่ายค่อนข้างที่จะหลากหลายรุ่นมากเลยนะครับ โดยที่แบรนด์ของสตาเล่นี่จริง ๆ แล้วมีอยู่เกือบ 10 แบบนะครับ การรับน้ำหนักก็จะแตกต่างกันไป พี่ดนัยอยากให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมที่ HARDWAREHOUSE ได้ทุกสาขานะครับ ถ้าใครสนใจมาเลือกได้เลย รับรองว่าได้ของแท้ของดีของมีมาตรฐานแน่นอนครับ เพราะว่า HARDWAREHOUSE ของเราคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านไหนที่สนใจอยากซื้อของออนไลน์นะครับ เดี๋ยวพี่ดนัยทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมครับ สามารถกดเข้าไปสั่งแล้วก็สอบถามแอดมินได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาเร็วไปเร็วมาขายของให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE แนะนำสินค้าให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้ชมกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะจากกันไปช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ